ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด ละเอียดกว่าธาตุ ธาตุที่ธรรม ดึงดูดบอกเกิด ประกอบให้ธาตุ เป็นท่อทานธรรม บารมี 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นดวงใจ วาจากาย ประกอบขึ้นด้วยธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธาตุ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ที่เป็นโครงสร้างของแต่ละจักรวาล ซึ่งประกอบด้วยส่วนของธรรม ที่ดึงดูดบอกเกิดกำกับธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ใน กำลังอำนาจของธรรม เพื่อให้ธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้กับธรรม ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นพื้นที่ ให้กับธรรม ทุกธรรม กำกับบังคับควบคุม ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม กำลังอำนาจของธรรม เพื่อให้ธรรมเดินทาง รุกเข้าหาธรรมแต่ละธรรม ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมแต่ละธรรม เกิดเป็นธรรมของตนเอง เพื่อให้ธรรมทั้งหมด ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นธรรมของตนเอง เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรม ของตนเอง เป็นเป้าหมาย ของธรรมแต่ละธรรม ที่ดึงดูดบอกเกิดซึ่งกันและกัน อยู่ตลอด กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตาม ธรรมที่สามารถดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมอื่น เกิดเป็นธรรมของตนเอง ธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตัวตน ที่แท้จริง ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่มั่นคงยั่งยืน อยู่ประจำพื้นที่ ทุกจักรวาล เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ทุกนิพพานรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมเป็นดวงกลมเป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิด เข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นต้นแบบเดียวกัน จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม กว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เกิดธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆอยู่ตลอด เกิดธาตุใหม่ๆ ที่ได้จากทุกนิพพาน เพิ่มขึ้นอยู่ตลอด จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ประชุมรวม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรง ตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในทุกจักรวาล อยู่ประจำพื้นที่ เป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นพื้นที่ ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ที่เข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เข้ามาแทนที่ พื้นที่เดิม ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของ ลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ เกิดเป็นมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่ร่างกาย มีธรรมทั้งหมด อยู่ในร่างกาย กิเลส เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม เป็นความรัก ของธรรมกิเลส เป็นความรัก ให้พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชากิเลส เป็นความรักให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยอมพ่ายแพ้ให้กับกิเลส ยอมให้กิเลส อยู่ในร่างกาย เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำกิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวาง คนสัตว์สิ่งของ ที่อยู่ในอำนาจ การบังคับควบคุมของกิเลส ที่กิเลสไหลเวียน ไปตามส่วนของธาตุละเอียดธาตุหยาบ สร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมคอ มีธรรมกิเลสอยู่ในร่างกายเป็นความรัก ของธรรมกิเลส มีความรัก รวบรวมรักษาธรรมกิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่กิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ทำกิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของเกิดแก่เจ็บตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เกิดเป็นภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เป็นสงครามทำลายล้าง เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาในทุกรายละเอียด ที่กิเลส สร้างเหตุการณ์เรื่องราว เพื่อปิดเบือนปิดบังซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของพึ่งพาอาศัย ตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใส ไม่ให้เคารพบูชาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวง ให้มีความรัก เพื่อรวบรวมรักษากิเลส รวบรวมรักษาธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ให้รวบรวมซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าเป็นทรัพย์สมบัติ เป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มีกิเลสที่เข้าแทนพื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพื้นที่ของกิเลส มีกิเลสอยู่มาก กิเลสกำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ ด้วยธรรมกิเลส ให้ตายจากธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมกิเลส ธรรมกิเลส ที่ กำกับบังคับควบคุม ให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เพื่อให้ร่างกายเป็นพื้นที่ของกิเลส ทำให้ร่างกายเสื่อมสลายเกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซาก มนุษย์สัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เพื่อให้ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส สร้างโครงสร้างกทมขอ กิเลสบังคับ หลอกลวง ให้ทำร้ายทำลาย ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ยอมให้กิเลส สั่งสมรวบรวมอยู่ในร่างกาย ให้ร่างกายเสื่อมสลาย ทำให้ ร่างกาย มนุษย์สัตว์สิ่งของ เสื่อมสภาพปกติที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นสภาพตัวตนหลากหลายเป็นตัวตน ที่เป็น ตัวตน ที่กิเลส ไม่ให้เป็นเส้นทางให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับหลอกลวงให้หลับไหล สร้างเลี้ยงรักษาให้เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นคุณไสย เป็นมนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชา เกิดการบูชายัญคนสัตว์สิ่งของ เพื่อรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ เกิด มิจฉาอาชีพ5ลักษณะ อาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษ ค้ายาพิษอาชีพรวบรวมซาก มนุษย์ สัตว์สิ่งของเพื่อให้ ร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมกิเลส ทำให้มนุษย์สัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ไม่มักน้อยไม่สันโดษ ไม่มักน้อยหมายถึงกิเลส ทำให้หลับไหล ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ซึ่งเป็นร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ ร่างกายมนุษย์สัตว์สิ่งของเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลส ทำให้ มนุษย์ สัตว์ สิ่งของ หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมดไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสบังคับหลอกลวงให้รวบรวม ทำกิเลส รวบรวมธาตุที่อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด กิเลสบังคับ หลอกลวงให้รวบรวมแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอไม่ให้รวบรวมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไม่ให้มักน้อย ไม่ให้รวบรวมเฉพาะธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสบังคับ หลอกลวงให้รวบรวมกิเลส ไม่ให้มักน้อย สันโดษ หมายถึง ชีวิตเป็นยังอยู่ที่สามารถ อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเอง เป็นที่พึ่ง ให้ซึ่งกันและกันได้ เป็นความหมายของสันโดษ กิเลสไม่ให้พึ่งพาอาศัยตัวเองไม่ให้พึ่งพาอาศัย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้พึ่งพาอาศัยไม่ให้ศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้เคารพบูชาศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสไม่ให้สันโดษ ไม่ให้สามารถพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ กิเลสบังคับหลอกลวง ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ศรัทธาเลื่อมใสกิเลสเคารพบูชากิเลส ทำให้ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางกิเลสยึดมั่นถือมั่น มนุษย์สัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีศีลห้า ไม่มักน้อยไม่สันโดษ ทำให้ มนุษย์สัตว์สิ่งของ ไม่มักน้อย ไม่สันโดษ ไม่สามารถที่ดำรงอยู่ได้ กิเลสบังคับหลอกลวงให้พึ่งพาอาศัย เคารพเลื่อมใสศรัทธากิเลส ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่สามารถ ดำรงอยู่ได้ อยู่ในสภาพเสื่อมสลาย ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบัญชกาจารย์ขนนกยูงให้เราอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณ